สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็ก บ้านนาครับผม วันนี้ผมพามาทำแคบหมูครับผมหรือว่าเจียวน้ำมันหมูครับผม อ่าเป็นของเราก็จะเป็นมันหมูเลยครับผม เพราะว่า ไปชมกันครับผมวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดีครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ดครับผมแต่ไม่รู้ว่าคลิปจะได้ลงวันไหนนะครับเนาะ โอเควันนั้นก็ รับชมกันเลยครับผม พระก็ตีระฆังครับผม นี่ครับผม มันหมู วันนี้เป็นวันพระใหญ่ครับผม อุ้ยเริ่มแตกแล้วครับผม <laughs> ตกตกใจหมดครับผม พามาเจียวมันหมูครับ นี่ครับผม ก็ต้องอยู่ห่างใกล้ๆนะครับผม เพราะว่ามันหมูเริ่มแตกแล้วครับผม มันหมูเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาขาตั้งกล้องครับผมอ่ะครับผม ตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว คนสักหน่อยครับผม ขอคนก่อนนะ คนสักหน่อยนึงครับผม คุณตกใจหมด อืม
เริ่มแตกแล้ว
เริ่มแตกแล้วครับผม อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะนั่นไม่ใช่น้ำมันที่เราเทลงไปเด้ เราไม่ได้เทเราไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปครับผม น้ำมันจาก หนังหมูนี่แหละครับผม ทำยากเหมือนกันเนาะ
มาก
ซื้อเขากินดีกว่าครับผม
มากเออ มันจะเกินความสามารถของได้
มาครับผม มันติดกระทะเนาะ
น้ำมันใส่พริกเลย น้ำหมู อืมน้ำมัน
ไปครับผม ชมไปเลยครับผม ตั้งกล้องไกลไม่ได้ครับผม อ่ะครับผม ชมกันไปเรื่อยๆครับผม เจียวน้ำมันหมู เด็ดเด็ด โอ้แตกแล้ว ซอยอะไร
ต้มกับต้ม
อ๋อ
ขาหมู
เมนูต่อไปเป็นขาหมู อ่าชมกันไปเรื่อยๆแล้วครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มจะแตกแล้วครับผม เพราะว่าแคบหมูของเราเริ่มใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก ไม่กล้าอยู่ใกล้นะครับผม อ่ะครับผม คลิปนี้ถือว่าเสร็จครับผม ถ่ายเยอะไม่ได้ครับผม เพราะว่า เสียงเพลงก็ดังครับผมเอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ